สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ เด็กหญิงบิเดียสวัสดีค่ะอาชูจ้ากับลูกพุชโซเพิ่งตื่นค่ะทั้งหิวข้าวค่ะกิ๊บก็เลยเอาเส้นหมี่ที่ลวกแล้วให้กินค่ะก็วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ วันนี้กิ๊บกับบิเดียก็จะมาทำนี่แหละค่ะเมนูเอเคลียร์ตู้เย็นก่อนค่ะเคลียร์ผักเคลียร์ของค่ะเพราะว่าเราจะกลับประเทศไทยใช่ไหมคะ We gaan naar Thailand เย้ ยุปปี้ยุปปี้ดีใจไหมคะ <laughs> หน้าตาไม่ไม่ดีใจเลยบิเดียเพิ่งจะตื่นแล้วค่ะอารมณ์ยังไม่ดีกันเนาะเออกิบก็นี่แหละค่ะเดี๋ยว
เมียกลับมาอยู่
อะไรนะ บิเดียกลับอะไรนะ ฟังไม่รู้เรื่องค่ะก็นี่แหละค่ะแล้วก็อาทิตย์นี้เราก็จะจะกลับประเทศไทยค่ะเนาะก็กิฟก็จะพาน้องบิเดียไปเยี่ยมคุณตากับคุณยายที่ประเทศไทยค่ะแล้วก็กิฟก็จะไปทำบุญหาคุณตากับคุณยายกิฟค่ะเนาะก็ไปเป็นทำบุญใหญ่ค่ะที่ภาคอีสานก็เรียกว่าทำบุญแจกข้าวอะค่ะทำบุญใหญ่หาคุณตากับคุณยายของกิฟค่ะเพราะว่าท่านก็เสียก็ไปได้หลายปีแล้วค่ะสี่สี่ปีห้าปีแล้วค่ะคุณตา ก็นี่แหละค่ะก็เลยพากันเคลียร์เนี่ยแหละค่ะเคลียร์ผักเคลียร์ของในตู้เย็นค่ะก็จะทำเมนูผัดซั่วค่ะ ซั่วหมี่ค่ะใส่นี่ค่ะใส่พวกกุ้งใส่เบคอนที่เหลือนี่แหละค่ะก็ทำ เป็นเมนูก่อนกลับไทยใช่ไหมคะเออแล้วก็จะพาบิเดียไปกินของอร่อยอร่อยที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ เอ๊ะโอ้ยที่ประเทศไทยมีของอร่อยเยอะเลยค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะก็เลยพากันเคลียร์ตู้เย็นค่ะมีผักอะไรก็ใส่ทั้งหมดเลยค่ะวันนี้อืมน้ำมันกิ๊บก็ร้อนแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเอาใส่ไอ้นี่ก่อนจ้ะเอากระเทียมมาใส่ก่อนค่ะ นี่ปะปะก้ม นี่ค่ะก็เตรียมเรียบร้อยค่ะ สับกระเทียมเองเรียบร้อยค่ะวันนี้เดี๋ยวเจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนค่ะ นี่ค่ะกระเทียมก็หอมเหลืองแล้วค่ะกิ๊บก็ใส่เบคอนค่ะ หมูสามชั้นจากเบคอนใส่ไปผัดก่อนค่ะ ผัด ซั่วหมี่ก่อนค่ะมีกุ้งด้วยค่ะวันนี้ เดี๋ยวรอให้หมูสุกอีกนิดนึงก่อนค่ะ
แซ่บบิเดียแซ่บแซ่บ บิเดียแซ่บ
หิว <laughs> หิวข้าวหนัก เอ้ย กินไม่สนใจใครเลยค่ะ อร่อยไหมลูก ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะแต่ว่าเส้นนี้ก็อร่อยดีค่ะเนี่ย ว้าวหูคำใหญ่มากป๊าป๊า <laughs> คำใหญ่มากเลย ป๊าป๊าเอฟเฟนโก้มั้ย นี่ค่ะหมูก็ใกล้จะสุกแล้วแหละจ้ะกิ๊บก็ใส่กุ้งลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะ ใส่กุ้งให้โรเบิร์ตจ้ะเพราะว่าโรเบิร์ตเขาไม่กินหมูสามชั้นค่ะ ไม่รู้จักของอร่อยค่ะ <laughs> บิเดีย อู้อู้ อร่อยไหมลูก
Yummy? อร่อย
อิ่มแล้วแหละ <laughs> Four sit or four อิ่มแล้วบิเดีย เดี๋ยวผัดผักกาดขาวให้สุกก่อนค่ะ เอากิ๊บใส่เส้นก่อนค่ะ อันนี้เส้นก็ลวกเรียบร้อยค่ะ ลวกแล้วก็นวดน้ำมันค่ะ อันนี้ลวกประมาณ สองสาม นาทีก็เสร็จจะเส้นหมี่เหลืองค่ะ แป๊บเดียว เยอะมากเลย เดี๋ยวปรุงก่อนค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ อันนี้ซีอิ๊วขาวก็หมดแล้วล่ะค่ะเนี่ย อบ <laughs> ใส่ให้หมดเลยจ้ะ อบ is อบ เดี๋ยวไปซื้อมาจากไทย <laughs> แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ นิดหนึ่ง เพื่อสีสันสวยงาม ก็น้ำตาลทรายค่ะ อืม โอ้เฟลบิเดีย บิเดียจะอิ่มจะกินได้อีกหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นบรอกโคลีแล้วก็เอแครอทกิ๊บก็ลวกมาแล้วล่ะค่ะ ลวกมานิ่มนิดนึงแล้วค่ะ ลวกแล้วก็เป็นนอกน้ำเย็นให้ให้ไอผัก ยังคงสีสวยอยู่ค่ะเนาะ ถ้าลวกเสร็จแล้วก็ไปนอกน้ำเย็นเอาไว้ก็สวยค่ะ สีก็ยังเขียว ยังเป็นสีส้มสวยๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วล่ะค่ะ ได้ละ เอฟเฟิลทูคนเดี๋ยวลองชิมก่อนจ้ะว่าเป็นยังไง เอามือนี่แหละค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงก็อร่อยค่ะ น้ำตาลหมดแล้วบิเดีย หมดทุกอย่างแล้วค่ะ <laughs> เอาเลจิสอบ เสร็จแล้วค่ะ ผัดซั่วนี่เสร็จแล้ว แค่นี้เราก็ไปปลา มาค่ะทุกคนมาทานซั่วหมี่ด้วยกันค่ะ นี่ค่ะก็เรียบร้อยแล้วจากเมนูสามัคคีค่ะ <laughs> ก่อนกลับไทยค่ะ เดี๋ยวไปประเทศไทยไปกินของอร่อยค่ะบิเดีย ยะ Smakelijk eten ค่ะ
Slipper aan.
อืม Slipper aan <laughs> บิเดียบอกให้ใส่นี่นะคะ ใส่รองเท้าแตะเออ
Smakelijk eten.
Smakelijk eten ค่ะ
สวัส Ja.
ให้ป๊าป๊าใส่อะไรคะ slipper aan แล้วก็อะไรคะ
Papa komt de broek aan.
<laughs>
ป๊าป๊าใส่กางเกงขาสั้นค่ะ แล้วก็ใส่อะไรอีกคะ
Slippers aan.
T-shirt ด้วยไหมคะ
Papa t-shirt.
Ja.
T-shirt aan อันบีเดียใส่เสื้อยืดด้วยไหมคะ
Video ook?
บีเดียใส่ไหมคะ โอ้ยบีเดียใส่ชุดสวยๆเลยใช่ไหมคะอืมอันนี้อร่อยไหมลูก อันนี้กุ้งก็มีค่ะ กินเลย อร่อยไหมคะ
Blue.
เบคอน เอาไหม
Mmm.
อืม
Ben je buik vol noedels? Nee, toch?
อืมบีเดียอิ่มแล้ว อืมอืมป๊าป๊าโรเบิร์ตก็มีพักร้อนค่ะ ก็สี่อาทิตย์ค่ะ ก็พากันกลับไทยสี่อาทิตย์ค่ะ กลับมาอีกทีก็นู่นนะคะไปต้นเดือนมีนานู่นแหละค่ะไปพักผ่อนค่ะ แล้วก็ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายค่ะ ไปคราวนี้ โอ้ยตากับยายพูดทันบีเดียหรือเปล่าไม่รู้ค่ะเอ๊ะโอ้ยพูดเก่งแล้วค่ะตอนเนี้ยอืม เล็กก็
Ja, ja. Mhm. Ja, lekker.
อืม อร่อย ก็เลยพากันเคลียร์ตู้เย็นจ้ะ มีผักอะไรก็ใส่ค่ะ อืมโอ้ยกลับไทยไม่ทำแล้วอาหาร ซื้อเลย
Lekker.
Lekker Nee, ik zei ga naar Thailand hoef niet te koken ga
Mm.
kopen
Lekker.
โอ้ไปซื้อที่ร้านอาหารถูกกว่า <laughs> ทำเองอีกค่ะ
Ik heb zin in.
อือหือ
Ik krijg nooit Thais eten, dus ik kan mooi eten, Thais eten in Thailand.
Ja <laughs> Nooit
Mhm.
โรเบิร์ตว่าไม่เคยได้กินอาหารไทยค่ะที่นี่ <laughs> เดี๋ยวไปกินที่ประเทศไทย What will you eat in Thailand?
Pad Thai.
ผัดไทย <laughs> โรเบิร์ตอยากกินผัดไทยจ้ะ And what meer?
Curry.
Curry again อืม
Ja.
อืม
Beef.
นะคะแล้วบีเดียอยากกินอะไรที่ประเทศไทยหืมมาม่าพาไปกินเลย เอาอะไรก๋วยเตี๋ยวไหม
Video.
อืมก๋วยเตี๋ยว
Even wat nieuwe dingen proberen misschien.
<laughs> พากันคิดเมนูแล้วจ้ะอืมพากันชอบกิน
Hm?
เนาะ
Ik heb gezien op tv, hè, dat gerecht. Die maakt die vrouw op tv.
Ja, heel veel in Thailand.
Met ei.
Ja, heel veel.
Ja. En krab. Ik wil proberen.
Ja.
Ja.
อืมมันเยอะ อาหารไทยเยอะ อาหารอร่อยเยอะใช่ไหมคะอ่ะลองลองกัดกุ้งสิลูกกัดกุ้งสิอ่ะมาม่ากัดอืมอืมเอาน้ำเอานี่ไหม
Buik vol, Bidia?
บีเดียไปว่ายน้ำไหมว่ายน้ำไหมที่ประเทศไทยทำยังไงว่ายน้ำแบบนี้ไหมว่ายน้ำ
Zwemmen.
อืม
Gaat Bidia zwemmen in Thailand?
Ja.
อืม
Zwemmen?
Ja.
Zwembroek aan, bikini aan.
อืม
Mama.
เอา <laughs> เอา มือเลยบีเดีย
Nam, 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 nam.
เออ ตามสบายเลยค่ะ ตามสะดวกเลยลูก อืม เล็กเหรออร่อยค่ะ ของกิฟเยอะไปค่ะเนี่ย Te veel voor mij วะ
Hm?
Wil je noedels?
Oh ja hoor. Kom maar. Ik eet alles op.
Ja. Te veel. Ik heb te veel gepakt. เอาเยอะไปค่ะ ตอนที่ตากับยายเสียกิฟก็ไม่ได้กลับบ้านค่ะ ยายเสียก็ช่วงนั้นโคโรนามาค่ะ ก็ไม่ได้กลับบ้าน ตาเสียก็ไม่ได้กลับบ้านเนาะ อืมมันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ต่างประเทศถ้าเกิด เนี่ยค่ะ มีโรคมีภัยมาอย่างเงี้ย เป็นอะไรก็กลับบ้านไม่ได้ค่ะ เราก็รู้สึกไม่ดีค่ะ คนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ อืม คุณตาคุณยายเสียก็ไม่ได้กลับค่ะ ก็เขาไม่ให้กลับค่ะช่วงนั้นเขาก็ให้กักตัวเขา
เบียร์เก้า
อืม ไม่ให้กลับค่ะ ก็เลยไม่ได้กลับค่ะ
Voelen?
ก็เลยจะไปทำบุญหาคุณตากับคุณยาย กิ๊บค่ะพร้อมกันเลยค่ะ
Valt mee, hè?
มันไม่ดีอย่างนี้ค่ะ อยู่ต่างประเทศ ไอ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะเนาะข้อดีก็นี่แหละค่ะเราก็ถ้ามีถ้ามีมาอยู่ต่างประเทศมีงานทำมีอะไรทำมันก็ มีเงินมีอะไรส่งทางบ้านค่ะ ส่งทางบ้านเราให้พ่อให้แม่เราเนาะก็รายได้มันก็ดีกว่าที่ประเทศไทยค่ะ แต่ข้อเสียก็คือเราก็มาอยู่ที่นี่มันก็ อย่างนี้แหละค่ะ เราก็คิดถึงเออคนทางบ้านคิดเป็นห่วงค่ะ เป็นห่วง
Ja, wat bied jou?
เป็นห่วงทางบ้าน แต่ว่าโชคดีตอนนี้ที่เราคุยกันเห็นหน้ากันทางโทรศัพท์ง่ายกว่า
Gurk?
เมื่อก่อนค่ะ แต่ว่ายังไงเราก็เป็นห่วงค่ะ อย่าง ช่วงโควิดเนี่ย เพื่อนที่ทำงานที่พ่อแม่เอ้ยพ่อเสียเนี้ย เขาก็ไม่ได้กลับไปเอ้ยเผาศพพ่อเนี้ยค่ะ ก็มันเป็นข้อไม่ดีค่ะ ถ้าเกิด มีโรคมีภัยระบาดอะไรแบบเนี้ย ไม่ดีค่ะ ถ้าอยู่ต่างประเทศ จะกลับทันทีเลยมันไม่ได้ค่ะเนาะ อืม มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียค่ะ ข้อเสียเราก็นี่แหละค่ะ ข้อดีก็มีข้อเสียก็มีค่ะ อืม เขี่ยอยู่นะไม่กินสักที
Hm?
อร่อยไหมแล้วก็ป๊าป๊าอร่อยไหม
Lekker.
หยุดไปเยอะ
Tap, tap, tap.
อืม
Ben je ook? Augurk, hè? <laughs>
ถ้าเรามาอยู่ต่างประเทศเราก็ได้ทำการทำงานเราก็โอเคอยู่กันเนาะเราก็ นี่แหละค่ะ ก็สวัสดิการก็ดีค่ะ ที่ต่างประเทศเราทำงานเรา ถ้าไม่ทำงานนี่เราก็จะไม่ไม่ได้อะไรค่ะ ถ้าเราทำงานเจ็บป่วยมาเขาก็มีสวัสดิการให้เราค่ะ มีเงินสำรองให้เรา
Hoe bij jou?
อืม
Meer?
เงินสำรองให้เราค่ะ สวัสดิการเขาก็ดีค่ะ อะไรลูก
Deze? Gurk.
ถ้ามาได้ทำงานอะไรก็ทำไปเลยค่ะ ขอให้ได้เงินจ้ะ แล้วก็สวัสดิการนี่พอได้ทำงานนี้มันจะเข้ารัฐบาลเขาค่ะเงิน ภาษีทุกอย่าง เขาก็จะรู้ค่ะว่าเราทำงานอะไรทุกเราเขารู้ทุกอย่างค่ะ อืม เจ็บป่วยมาเขาจ่ายจ่ายเงินค่าเจ็บป่วยค่ะ เขาเรียกว่า ziektewet ค่ะที่เนี่ย ช่วงที่กิฟเออท้องอะค่ะ ท้องน้องบิเดียนะคะ กิฟคลอดออกมาแล้วปวดขาจะปวดขามาก ไปทำงานไม่ได้ค่ะ เขาก็จ่ายเงินให้ค่ะ เงินป่วยให้ <coughs> ก็ได้รายได้จากทางเนี่ยค่ะทางรัฐบาล ถ้าเป็นบ้านเราน่าจะเป็นประประกันสังคมค่ะ U W V ค่ะที่เนี่ยเขาเรียก
อืมอื ม เออ
อืม เพราะ ฉะนั้นถ้า
Bidia ook?
เพราะฉะนั้น
ยะ
<laughs> ถ้าใครมาทำมาอยู่เนเธอร์แลนด์เนี่ยค่ะ โอ้ยได้ได้ทำงานอะไรก็ทำไปเลยจ้ะ สวัสดิการดีมากค่ะ หาเงินอย่างเดียวค่ะ ส่งให้พ่อให้แม่เราค่ะ <laughs> เออทำงานอะไรก็ทำไปเลยค่ะ เดี๋ยวเผื่อได้ภาษามาอยู่ใหม่ๆ ภาษามันก็ยากอยู่ค่ะพออยู่ไปอยู่มา
อืม คือ
เดี๋ยวมันก็ได้เองค่ะแล้วค่อยๆหางานไปค่ะเนาะ
Komt-ie.
We have here.
Hapje voor Bidia.
Ja, hapje voor Bidia.
Tadaa. Tadaa. Augurk.
ขนมเยอะบิเดียประเทศไทย เยอะเปล่าอืม ให้ป๊าป๊าไหมเอาป๊าป๊าไหม
เวียกันนุ่ม
บิเดียเอาขนม
ที่เอากัน
อืม
นุ่ม
ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเซเว่น
เซเว่น
อีเลฟเว่น
อีเลเว่น
Heel goed.
<laughs> เฮ้ยพูดหรออืมอันนี้ให้ป๊าป๊าไหม ไปไหน มาหามาใหม่อีกแล้วป๊าป๊าปักปักปักฟังนิดเดียวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้ป๊าป๊าก่อนอืมเอาโอ้ยมาแล้วจ้ะโอ้ยเป็นยังไง เอาปิงวิ่งไปประเทศไทยด้วยไหมคะ
อย่า
อย่า <laughs> เอาไปเอาปิงวิ่งไปประเทศไทยด้วยค่ะว้าย
Gaat Pinging ook mee naar Thailand?
เอาอืมเอาปิงวิ่งไปด้วย ขึ้นเครื่องบินไปเลยวู้ไปเลยค่ะ อืม
Hm?
เดี๋ยวwe gaan even bye bye zeggen ค่ะเออเดี๋ยวเราลาคุณคุณป้าก่อนค่ะเนาะค่ะ
Mhm.
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าเจอกันก็เอ่อทักทายกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอมเมนต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันที่ประเทศไทยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
อ่ะพี่เดียบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห ปิงวิ่งจุ๊บใหญ่เลยค่ะ จุ๊บจุ๊บ
See you in Thailand.
<laughs> Yeah.